Surprise, motherfucker.
อุ้ยทอง Vendi ธนาขอร้องละธนูมาเยอะสงสัย Vendi มาแน่นอนครับยังยังอันต่อไปแน่เลย
ABAJUK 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 จุกจุก ABAJUK จุกจุก ABAJUK ABAJUK
ABAJUK Channel เอาล่ะสวัสดีผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Genshin Impact นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ABAJUK นะครับวันนี้เราจะมาลองตะลุยหา Vendi กันนะครับตอนนี้อยากได้ Vendi มากเดี๋ยวเราจะไปลองหากันดูนะครับคือตอนนี้ผมได้คีคีมานะครับคือคีคีนี่ตกใจมากตอนได้มานะครับเปิดเปิดเล่นๆได้มาเฉยเลยนะครับถือว่าเป็นตัวละครที่ดีมากนะครับเดี๋ยวผมจะเอา Vendi มาลองเล่นดูด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในนี้ดีกว่าอันแรกผมหายไปแล้วนะครับเพราะผมเปิดไปแล้วสองรอบนะครับโอเคมาดูกัน Vendi นี่ยังไม่เคยเปิดเลยนะครับโอเคเรามาดูที่ detail กันดีกว่าโอเค increase drop rate ของ Vendi เพิ่มมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากปกตินะฮะก็ในตู้นี้ก็จะมี Vendi นะครับมีที่เพิ่มนะครับมีฟิชเชลมีเสียงหลิงมีบาบาร่านะครับอ่าอุปของห้าดาวทั้งหมดนะครับอย่าง Vendi เนี่ยปกติแล้วจะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับโอกาสที่จะได้ Vendi โอกาสที่จะได้คือ จุดหก นะครับเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถ้าในการันตีเนี่ยห้า ห้า ห้าดาว character per เก้าสิบ attempt ก็คือต้องเปิด เก้าสิบ ครั้งนะครับ เก้าสิบ ครั้งก็คือหนึ่งครับนะหนึ่งครั้งนับเป็นหนึ่ง สิบ ครั้งนับเป็นสิบนะครับถ้าสมมุติครั้งแรกที่คุณได้ห้าดาวอ่ะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเป็น Vendi นะครับถ้าครั้งแรกที่ได้ห้าดาวไม่ใช่ Vendi นะครับห้าดาวตัวต่อไปจะการันตีเป็น Vendi ทันทีเป็นโปรโมชั่นเป็นโปรโมชั่นก็คือสี่ตัวนี้ไหมฮะส่วนสี่ดาว ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ การันตีรวม สิบสาม โอเคเหมือนกันนะครับส่วน duplicate ถ้าได้มาก็จะได้ของมาแทนนะครับแล้วก็อัพตัวละครนะฮะโอเคมาดูตัวละครที่มันมีอยู่ในนี้บ้างดีกว่าก็จะมี Vendi ที่เพิ่มอัตรา drop นะครับมีคีชิงมีโมนามีคีคีมีดีลุกแล้วก็มียีนนะครับห้าดาวมีอยู่ทั้งหมดหกตัวตัวที่เราอยากได้คือ Vendi นะครับจริงๆตรงไหนตัวไหนก็ได้นะครับตัวนี้ก็เก่งนะครับเป็นธาตุไฟฟ้านี่คีชิงเป็นธาตุไฟฟ้าโมนาเป็นนักเวทสายน้ำดีลักเป็นดาบใหญ่สายไฟจีนเป็นดาบเล็กสายลม Vendi เป็นนักธนูสายลมนะครับธาตุลมส่วนสีดาวเราไม่สนใจนะครับมีตัวนี้ที่น่าสนใจตัวเดียวบาบาร่าก็เฉยๆฟิชฟิชคอลนี่ก็โอเคนะครับ ที่เหลือก็เป็นอาวุธละอ่าอันนี้มันก็เป็นอาวุธสี่ดาวเนาะมันไม่ drop อาวุธห้าดาว
A few moments later.
โอเคครับ เราต้องเปิด Vendi ดังนั้นเดี๋ยวผมจะไปแลกไอ้ Intertwined Fate มาก่อนนะครับ จะได้ไม่เปลืองเพชรนะ Intertwined Fate แลกตรงไหนวะ อ๋อ shop นี่เลย อันนี้แลก Intertwined Fate มาก่อนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แลกได้ สี่ อัน โอเค เดี๋ยวมาแลกเพิ่มอีกอันหนึ่ง โอเค เราไปเปิดกันเลย ครั้งแรกจะได้เลยไหม เรามาดูกันนะครับ ต้องใช้ เก้าร้อยหกสิบ Primo Gem เรามีอยู่ เก้าร้อย นะครับ ก็เดี๋ยวเติมเพิ่มเข้าไป โอเค yes ไป ครั้งแรก สาธุมาเลย ไปแล้ว มา มาดิ ไม่มา เวลายังพอมีลุ้นนะครับ สีฟ้าไปอาวุธ แม่งเอ้ย อืม จะมาที่เท่าไหร่ อาวุธล้วนๆเลยนะครับ อาวุธล้วนๆ อาวุธล้วนๆ โอ้ ธนูโอเค ได้ธนูมาโอเค โอเค ธนูเอาไว้ใช้กับ โอ้โห เกลือจุดสุดนะฮะ รอบที่สอง รอบที่สองนะครับ Vendi จงมา Vendi จงมา Vendi จงมานะครับ Vendi มาดิ มารอบที่สอง ทองดิไม่ทองอ่ะ ม่วงอีกแล้วนะครับ สีฟ้ามาอีกแล้ว มีอะไรมาไหมรอบนี้
Nope.
Vendi อืม เสียงหลิงนะครับ ก็โอเค ก็โอเค เสียงหลิง แต่ไม่ได้ใช้สิ
Oh no! We suck again!
อื ม ได้เสียงหลิงนะครับ โอเค ไม่เป็นไร รอบที่สาม มาจัดไป แบบไม่ทันตั้งตัว
Surprise, motherfucker.
อุ้ย ทอง เอาแล้ว ห้าดาว มาแล้ว ตัวห้าดาวมาตัวหนึ่งแล้วครับ ตัวอะไร ตัวอะไร Vendi ไหม Vendi เหอะ Vendi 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 ธนา ขอร้องละ ธนูมาเยอะ สงสัย Vendi มาแน่นอนครับ ยังยัง อันต่อไปแน่เลย Vendi โอบาบาร่า เฮ้ย แต่มันไม่ใช่ห้าดาว แสดงว่าได้อีกตัวหนึ่งครับ Vendi Vendi มาครับ โอ้ จบแล้ว สบายตัวนะครับผม Vendi มาแล้ว Vendi มาแล้วสบายตัว เอ้ยของดีของดี Vendi นะครับ โอเค เรามาลอง Vendi ให้ดูดีกว่า โอเค
何？
นี่นะครับ Vendi นะครับ Vendi
怪我なら早く教会に行ってバーバラさんに見てもらった方がいいよ。
น้องเวนดินะครับ น้อง Vendi นะครับ โอเค แล้วเราไปลองเล่นกันข้างนอกนะครับไป ท่าวิ่งน้อง Vendi นะครับ เท่เชียว เร็วยี่สิบเลย ไหวอยู่แหละเข้าหน้า
足元に気をつけて。
もっと早く。
โอเคตอนนี้เหลือตัวเดียว อ่า Vendi ยิงใส่หน้าเข้าไป ก็ โอเคนะ
ここだよ。
โอเคเลยนี่ยังไม่ได้อัพเวลยังไม่ได้ใส่ของเลยเนี่ย
ふう。
เข้าหน้าไป
先生いるて。
อืม โอเคนะ ไม่ได้อัพเวลยังไม่อะไรเลยเนี่ย โอเคอยู่นะ โอเคลองใช้อันติเลยแล้วกันนะ
逃げようなんて思わないでよね。
นี่ครับแล้วก็ถ้าสมมติพ่นไฟเข้าไป สู้ อ้าว ไม่ติด <laughs> สงสัยมันจะต้องวางไฟก่อนนะครับค่อยยิงอันติ เพราะมันจะต้องแคชไปนะครับ โอเคเข้าใจ ถือว่าโอเคน้อง Vendi เยี่ยมเลย
ここだよ。
เยี่ยมเลย เท่มากนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าตัวใหม่ออกมาเดี๋ยวเจอกัน ส่วนถ้ามีคำถามอะไรในเกมหรืออยากแอดเพื่อนมา แอดมาได้เลยนะครับ ไอ ดี อยู่ขวาล่างเลยนะครับขวาล่างเลยแอดมาได้เลยนะครับมาคุยเล่นกัน